คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไว้อายุถึงค่อยมาเล่นนะไอ้หนู ไอ้เด็กเหี้ย
เอาละครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับมา เล่นเกม Secret of Cleopatra กันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นแบบซื้อฟรีสปินนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่กำลังชั่งใจอยู่นะครับว่า เอ๊ะ เราจะซื้อฟรีสปินดีไหมนะ มันจะได้กำไรหรือเปล่านะ หรือว่ามันจะเป็นยังไงนะ วันนี้นะครับผมมีคำตอบนะครับ ฟรีสปินนะครับ ซื้อฟรีสปินนะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อให้คุณผู้ชมดูนะครับ ผมเล่น bet แค่ 10 บาทนะครับ ซื้อไปแค่ 750 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฟรีสปินนะครับจะสามารถทำกำไรให้คุณได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้นะครับมีคำตอบให้คุณผู้ชมแน่นอนครับ อ่ะ มาครับฟรีสปินอันดับแรกนะครับ gamble ไปเลยลุ้นเลยครับ โอเค เขียวคือเข้าดำคืออด โอเคสวยครับ บวก 2 ไปแล้ว gamble ต่อ โอเคครับ ได้บวก3คุณผู้ชมแจ๋ว แต่ถ้าเผื่อเข้ามันก็มีโอกาสเข้าเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเราเข้านะครับ ช่องมันก็จะขยายกว้างขึ้นนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ เต็ม max ผมบอกเลยเต็ม max เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะกำไรไหมนะครับคุณผู้ชม โอเค เงียบ ยังเงียบอยู่ โอเคครับ สวย ไปที่คูณ 5 แล้ว ไปที่คูณ 9 แล้วครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ ได้มาเท่าไหร่เอ่ย ได้มา 180 นะครับ ก็ โอเค ถือว่าโอเคอยู่ครับคุณผู้ชม ได้มา45 นะครับ โอเคครับ มาคูณ 13 ไปแล้วจังหวะนี้ คูณ 17โอเคครับ big win ไปนะครับคุณผู้ชม เบาๆไปก่อน เบาๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมสำหรับ รอบนี้ครับ ได้มา 272 นะครับ โอเคอยู่ แจ๋วครับ แจ๋วมากครับคุณผู้ชม ถือว่าโอเค ได้อยู่ ได้มา 497 นะครับคุณผู้ชม อีก 250 ก็ได้ทุนคืนแล้วนะครับสำหรับการซื้อฟรีสปินของเรานะครับ อ่ะ โอกาสยังมี โอกาสยังมีครับคุณผู้ชม แต่ว่าฟรีสปินนะครับมันก็เป็นเรื่องของดวงจริงๆนะครับ บางคนนะครับได้ มหาศาลนะครับสำหรับกำไรนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ได้นะครับ ก็ต้อง สู้กันต่อไปนะครับคุณผู้ชม โอเคครับ ไปที่คูณ 37 แล้วนะครับ โอเค ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับ ที่เล่นแล้วมีกำไรแบบนี้นะครับ เล่นแล้วบวกนะครับ พร้อมกับมีโปรโมชั่นดีๆมากมายนะครับ คุณผู้ชมนะครับ สามารถดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่ะ mega win ไปแล้วครับ จังหวะนี้คุณผู้ชม super mega win ไปแล้ว ยังไงตอนนี้ก็บวกนะครับ บวกจากทุนของเรานะครับ ที่เราซื้อฟรีสปินไปนะคุณผู้ชมก็ถือว่าโอเคนะครับ การซื้อฟรีสปินก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับท่านนะครับที่ชอบแบบเสี่ยงดวงแบบไม่ต้องไปกดหมุน เยอะๆนะครับ โอกาสอีก2ครั้งนะครับ โอเคครับ scatter มีโอกาสจะได้ลุ้น โอ้โห น่าเสียดายมากครับคุณผู้ชม โอเค สิริรวมมาเท่าไหร่เอ่ย 1,385 นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับคุณผู้ชมก็ได้เกือบ2เท่านะครับสำหรับการที่เราซื้อไปนะครับ 750 นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ เป็นคลิปเพื่อประกอบการตัดสินใจของคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ ว่าจะซื้อดีไหมครับฟรีสปินวันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผม บอย แอนด์เดอะแก๊ง นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ